พรพรรณเกิดปราชญ์โพสต์ซึ้งครับหลังจบวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ ซีซั่น 2023-2024 จะเป็นยังไงนะครับ ก็มาฟังคลิปนี้กันนะครับผม สวัสดีครับ พบผม Narong Channel กับสปอร์ตดราม่า ผมจะพาทุกคนมาเกาะติดสถานการณ์ของพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับผมหลังจากที่เจ้าตัวเนี่ยได้จบฤดูกาลไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้นะครับซีซั่น 2023-2024 เจ้าตัวยังเผยอีกว่ามีเรื่องให้เสียใจนิดหน่อยนะครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมและรับฟังนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Narong Channel ด้วยนะครับผม พรพรรณเกิดปราชญ์นะครับโพสต์ซึ้งหลังจบวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ซีซั่น 2023-24 เจ้าตัวยังบอกอีกว่ามีเรื่องให้เสียใจนิดหน่อยนะครับ หลังที่ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยก็ได้มีอาการเจ็บนิ้วนะครับ ต้องปิดเทอมนะครับลีกเกาหลีก่อนกำหนดเลยทีเดียวนะครับทุกคน ก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงต้นเดือนมีนาคมนะครับ ก็ทางชมพู่ก็ได้ออกมาโพสต์อำลาโคโววีลีกเกาหลีนะครับฤดูกาล 2023-24 หลังจากที่ IBK อันโทสเนี่ยก็แข่งครบ 6 รอบ 36 นัด ก็จบอันดับ 5 ของลีกมี 51 คะแนนครับ แล้วก็เจ้าตัวเนี่ยยังยอมรับอีกว่าซีซั่นนี้ก็จบลงไปด้วยความเสียใจเล็กน้อยที่มีนะครับ พรพรรณเกิดปราชญ์หรือว่าชมพู่ก็ได้เปิดเผยผ่านโซเชียลมีเดียนะครับของเจ้าตัวเองเนี่ยว่าก็จบซีซั่นลงไปด้วยความเสียใจเล็กน้อยที่มีอยากจะขอบคุณที่สุดเลยคือแฟนคลับทั้งชาวเกาหลีและชาวไทย ทั้งหมดที่เชียร์ชมพู่มาตลอดและชาวเกาหลีที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นและการ support ตลอดการใช้ชีวิตอยู่ที่เกาหลีจากคนไทยที่ทำงานที่นี่ด้วย และเจ้าตัวเนี่ยยังขอบคุณทีมงานหลังบ้านที่ไทยอีกด้วยนะครับ แล้วก็ หลังบ้านที่เกาหลีนะครับ และน้องเจนนี่นะครับล่ามคนสวยว่างั้นนะครับ ทุกคนก็ อยากจะขอบคุณที่สุดก็คือเพื่อนร่วมทีม IBK อันโทสนะครับที่ยินดีและต้อนรับการเข้าร่วมทีมเป็นอย่างดี ขอบคุณที่สร้างรอยยิ้มให้กันเสมอตลอดจนจบซีซั่นนะครับโอ้โห นี่ครับก็ ทางชมพู่นะครับพรพรรณเกิดปราชญ์นะครับก็ได้โพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียนะครับก็ ซึ้งจริงๆนะครับสำหรับการไปแข่ง วอลเลย์บอล วีลีกครั้งนี้นะครับ อย่างไรก็ตามนะครับขณะที่ชมพู่พรพรรณเกิดปราชญ์เนี่ยได้อำลาทางวอลเลย์บอลลีกเกาหลีเป็นที่เรียบร้อยนะครับเราก็ยังมีสาวไทย ที่ยังแข่งอยู่ในลีกเกาหลีอยู่นะครับทุกคนก็อย่าลืมนะครับก็ส่งแรงใจแรงเชียร์ให้กับสาว วอลเลย์บอล ไทยของเราด้วยนะครับที่ยังเหลือในการแข่งนัดต่อไปอยู่หลายคนเหมือนกันนะครับอย่างเช่นน้องสองของเรานะครับก็วิภาวี ก็ยังแข่งอยู่นะครับ รวมกับดารินด้วยนะครับแล้วก็ ยังมีปลื้มจิตนะครับที่ลีกเวียดนามเหมือนกันนะครับทุกคนก็อย่าลืมไปเชียร์นะไปดูนะครับ และมีข่าวแว่วๆนะครับว่าสาว IBK เนี่ย จะเตรียมมาเที่ยวที่เมืองไทยนะครับหลังจบฤดูกาลวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้นะครับโอ้โห แฟนๆกีฬาของชาวไทยเนี่ยเตรียมตัวได้เลยนะครับใครที่อยากถ่ายรูปกับสาวเกาหลีคนไหนนะครับก็เตรียมตัวกล้องไว้เลยนะครับทุกคนนะครับดราม่ากันต่อครับสำหรับเตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยก็ได้ออกมาโพสต์เตือนระวังนะครับคนที่นำชื่อของตนเนี่ยไปแอบอ้างนะครับหลังติดต่อล่ามไม่ได้นะครับก็ทาง เตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับนักวอลเลย์บอลทีมชาตินะครับไทยของโตโยต้าออโต้บอดี้ควินซีนะครับ ทีมในศึกลูกยางวีลีกญี่ปุ่นนะครับก็ออกมาโพสต์ Facebook ส่วนตัว ต้องระวังนะครับ เตือนระวังนำชื่อไปแอบอ้างต่างๆอย่าหลงเชื่อนะครับทุกคนพร้อมระบุแยกทางกับล่ามแปลภาษาญี่ปุ่น พี่ไอซ์ตั้งแต่เดือนมกราคมแล้วนะครับทุกคนก็ ทางเจ้าตัวเนี่ยก็ได้มาโพสต์ผ่านโซเชียลมีเดียว่าสวัสดีค่ะเตยหัตถยาบำรุงพอดีเตยอยากจะแจ้งให้ทุกคนทราบตอนนี้เตยได้ร่วมงานกับล่ามคนใหม่แล้วซึ่งตอนนี้เตยกับพี่ไอซ์ไม่ได้ทำงานร่วมกันตั้งแต่เดือนมกรา และไม่ได้มีการติดต่อกันมาตั้งแต่มกราแล้วค่ะพี่ไอซ์ก็ไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นอยู่ไหนก็ไม่รู้ตอนนี้ เตยพยายามที่จะปล่อยผ่านไปทุกเรื่อง แต่ก็มีข่าวเข้ามาหาเตยเรื่อยๆ ถ้ามีคนเอาชื่อเตยไปแอบอ้างต่างๆ ไม่ใช่เรื่องจริงอะไรทั้งนั้น อย่าหลงเชื่อ ย้ำอีกที่เตยเปลี่ยนล่ามตั้งแต่เดือนมกราแล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ นี่ครับ เตยหัตถยานะครับ ก็ออกมาโพสต์เตือนเลยนะครับ ก็ระวังนะครับทุกคนครับ ระวังล่ามคนนี้เนี่ยไม่รู้ว่ายังไงกันแน่นะครับทุกคน สำหรับเตยหัตถยาบำรุงสุขนะครับ ก็ช่วงนี้ครับ โตโยต้าออโต้บอดี้ควีนซีนะครับต้นสังกัดลุยศึกวีลีกครับรอบแบ่งกลุ่มนะครับ ก็เตรียมจะพบกับฮิซามิสึนะครับสปริงวันที่ 23 มีนาคม 2567 เวลา 11:00 น.ก็ตามเวลาประเทศไทยนะครับ ทั้งนี้เนี่ย ไอซ์หรือวนัสศักดิ์นะครับสุภาวันนะครับทำหน้าที่ล่ามภาษาญี่ปุ่นให้กับหัตถยาตั้งแต่ปี 2021 ซึ่งก่อนหน้านั้นเคยทำหน้าที่ล่ามภาษาญี่ปุ่นให้พรพรรณเกิดปราชญ์สมัยเล่นให้โตโยต้าออโต้บอดี้ควีนซี 2020-2021 อีกด้วยนะครับทุกคน แฟนกีฬาทุกคนก็ยังไงก็ฝากระวังกันด้วยนะครับ ก็ถ้ามีใครนำชื่อของเตยหัตถยาไปแอบอ้างนะครับ ก็อย่าหลงเชื่อนะครับ ก็ระบุเรียบร้อยแล้วนะครับ ทุกคน ก็แยกทางกันเรียบร้อยแล้วนะ ดูกันด้วยฝากเตือนกันด้วยนะครับ ทุกคนก็แอดก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับก็นี่ก็เป็นเพียงดราม่าเล็กๆน้อยๆที่แอดนำมาเล่าให้แฟนกีฬาได้ฟังกันนะครับโอเคครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องของผม Narong Channel ด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ